สวัสดีครับ เราจะมาอัปเดต กบหน้าหนาวครับว่ามันอยู่แบบใด ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำครับ ให้มันอยู่ นี่ ฝั่งนั้นจะเป็น ฟาง แล้วก็เป็นที่หลบซ่อนให้มันครับผม นี่ครับ โอ้เยอะเลย หลายเป็นหลายครับ นี่ นี่ นี่อยู่ในน้ำครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม ครับ เป็นโล แม่พันธุ์ครับ กบแม่พันธุ์ นะครับ ตรงนั้นจะเฮ็ดเป็น ให้เขาหลบ นี่ครับ